เชี่ยไม่เลือกเลยแม่งเอาทุกอย่างไม่มีใช้ขนาดนี้เลยอยู่คายอะฮะก็พูดตรงๆเลย
มาแล้วครับพี่น้องช่องมองเมืองไทยลาว วันนี้มีเรื่องจะคุย เฮ้ยพี่น้องหนุ่มเขมรแพ้แล้วพาน เอาภาพทหารไทยมาตัดต่อ ที่ทหารไทยเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ หาว่าทหารไทยแก้ร้ายขโมยทรัพย์สิน เอาทุกอย่าง มันบอกว่าขนาดปีใหญ่เป็นโจรยังดีกว่าเลย แล้วกลับกันฮะ สมมุติว่าเป็นฝ่ายเขมรที่ชนะ และรุกล้ำเข้ามาฝั่งไทย มันเคลียร์พื้นที่เหมือนกับที่ไทยทำมันจะบอกว่ามันขโมยทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทยไหม แม่แพ้แล้วยอมรับไม่ได้ ทำคลิปออกมาต่อว่ารับบทเป็นเหยื่อ พี่น้องลองไปรับชมคลิปของไอ้หมอนี่กัน ว่ามันพูดอะไรบ้างในคลิปที่พี่ๆทหารไทยเนี่ยเข้าไปเคลียร์เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทย
ขโมยเอาไปเฮียมึงขโมยมึงเลือกมึงขโมยเอาไป ไอ้เชี่ยไม่เลือกเลยแม่งเอาทุกอย่างไม่มีใช้ขนาดนี้เลยอยู่คายอะฮะก็พูดตรงๆเลย ไอ้เหี้ยมึงอยู่ขายมึงไม่มีใช้ขนาดนี้เลยเหรอฮะ แบตเตอรี่เสื้อในกางเกงในบ็อกเซอร์จักรยานรถไฟฟ้ารถไถรถอะไรไอ้เหี้ยมึงขโมยทุกอย่างไม่เลือกเลยไอ้สัตว์เลย แม่เย็ด มึงอดยากขนาดนี้เลยเหรอวะอืม อยู่ขายมีอะไรจริงๆนี่เลยเหรอ อืมกูทำตรงๆเถอะ ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูรับสภาพไม่ได้แล้ววะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเป็นทหารเลยวะไปไปเป็น พวกไอ้โจรโรคจิตอะ ไอ้เหี้ยขนาดตีใหญ่แม่งยังเป็นโจรยังยังมีสุภาพเลยอ่ะไอ้เอ้ยอันนี้แม่งเอ้ย มากกว่าตีใหญ่อีก โอ้กูเห็นแล้วแม่งเอ้ย ละอายใจชิบหายแล้ววะ ไม่น่าเกิดเป็นคนเลย กูหลับไม่ได้วะเฮ้ยเอ้ยขนาดกูประชาชนคนหนึ่งกูหลับไม่ได้เลย เฮ้ยเห็นแล้วละอายใจแทนวะ แม่ง บอกนายนายพันด้วยนะเออบอกว่าเออ ให้ ให้ใช้เต็มที่บ้าง อย่ามาขโมยแบบนี้ ทหารทหารบ้านฉันอะ ถึงเขาอดยากกินเขาจะไม่ขโมยใครนะ แล้วก็ของที่เขาใช้ที่ว่าพวกคุณขโมยไปอ่ะ มีคนบริจาคทั้งนั้น แล้วก็เรื่องพวกทหารแนวหน้าบ้านฉันอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องกินอ่ะ ก็ว่ามีคนสนับสนุนไปอยู่แล้ว ว่าชาวบ้าน ชาวบ้านที่บ้านฉันอ่ะ เขาช่วยเหลือกัน เขาเหมือนว่า ไปเก็บไปอะไรทุกอย่างอ่ะที่ว่าให้พวกได้ ทหารแนวหน้าได้กินเพราะว่าทหารแนวหน้าก็ทำเพื่อชาติเขารักชาติก็ประชาชนบ้านฉันน่ะก็เต็มที่จะช่วยเพราะว่าทุกคนน่ะเขารักชาติเหมือนกัน เขาจะไม่ให้ทหารบ้านฉันน่ะขโมยเขาเด็ดขาด เพราะว่าเขาฝึกมาอย่างดีเขาซ้อมมาอย่างดีเขามีคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ว่าเออจะขโมยเราเป็นทหารนะขโมยเขานี้ไม่ดีนะอะไรอย่างนี้ไม่ดีนะเขาจะบอกทหารทุกคนเลย
เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาซ่อมคลิปเขมรคนนี้กันแบบชัดๆ ทีละประเด็น ไม่ใช่ซ่อมด้วยอารมณ์นะ แต่ซ่อมด้วยข้อเท็จจริง บวกตรรกะ บวกสมอง อย่างแรกที่ต้องพูดให้เข้าใจตรงกันก่อน คลิปนี้ไม่ใช่คลิปข่าว แต่มันคือคลิปปั่นอารมณ์ คุณลองสังเกตดีๆ ภาพที่เอามาใช้เป็นภาพหลายเหตุการณ์ หลายช่วงเวลา หลายพื้นที่ แต่ถูกเอามาตัดต่อให้เหมือนเป็นเรื่องเดียวกัน นี่คือเทคนิคเก่าๆ ที่ใช้กันในสงครามข้อมูลข่าวสาร เรียกว่า เอาภาพจริงมาเล่าเรื่องเท็จ ประเด็นที่หนึ่ง กล่าวหาทหารไทย ขโมยของจริงหรือ คำถามง่ายๆครับ ถ้าทหารไทยขโมยของจริง หลักฐานอยู่ตรงไหน มีภาพไหม มีเวลาไหม มีสถานที่ชัดเจนไหม มีภาพทหารกำลังหยิบของเข้ากระเป๋าไหม คำตอบคือ ไม่มีเลย มีแต่คำพูด มีแต่อารมณ์ มีแต่ชี้นิ้วแล้วบอกว่า นี่แหละคือโจร ถามจริง แค่นี้เรียกว่าหลักฐานเหรอ ถ้ามาตรฐานข่าวเป็นแบบนี้ ใครก็กล่าวหาใครได้หมดทั้งโลกแล้วครับ ประเด็นที่สอง เรื่องเผาทิ้ง เคลียร์พื้นที่ ใครโกหก จุดนี้สำคัญมากเพราะคนทำคลิปพยายามจงใจตัดบริบทออก ความจริงคือ ทหารไทยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ด้านความมั่นคง ไม่ใช่ไปเดินเที่ยว ไม่ใช่ไปหาของ ไม่ใช่ไปปล้น สิ่งที่ถูกทำลายคือสิ่งปลูกสร้างชั่วคราว ที่ไม่มีสถานะเป็นบ้านเรือนถาวร และอยู่ในพื้นที่อ่อนไหวด้านความมั่นคง ถามหน่อยครับ ถ้าเป็นประเทศคุณ มีโครงสร้างล้ำเข้าพื้นที่เสี่ยง คุณจะปล่อยไว้ หรือคุณจะจัดการ แต่พอเป็นทหารไทยทำกลับถูกเอาไปตีความว่า รังแกประชาชน นี่ไม่ใช่ความไม่รู้ แต่มันคือความจงใจบิดเบือน ประเด็นที่ สาม เล่นบททหารอดอยากเพื่ออะไร ในคลิปมีการพูดเหมือนเห็นใจทหาร บอกว่าทหารอดอยากลำบาก จนต้องไปขโมยของ ฟังดูเหมือนสงสารนะครับ แต่จริงๆ แล้วนี่คือการตบหน้าทหารตัวเองแรงมาก เพราะมันเท่ากับบอกว่า กองทัพดูแลทหารไม่ได้ ผู้บังคับบัญชาปล่อยให้ลูกน้องอด ถามตรงๆ ถ้าทหารอดจริง ทำไมไม่เรียกร้องกับคนที่ควรรับผิดชอบ ทำไมไม่ถามผู้นำ ไม่ถามนายพล ไม่ถามคนมีอำนาจในประเทศตัวเอง แต่เลือกใช้วิธีโยนขี้ให้ประเทศอื่น เพื่อกลบปัญหาภายใน นี่ไม่ใช่ความกล้า แต่มันคือความขี้ขลาดทางการเมือง เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ตรงนี้คนไทยสะอาดใจ ในหลายพื้นที่ของไทย โดยเฉพาะแนวชายแดน ชาวบ้านเอาข้าว เอาน้ำ เอาอาหารไปให้ทหารด้วยความสมัครใจ เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าทหารคือคนที่เอาชีวิตไปเสี่ยงแทนเขา แต่ถ้าในบางประเทศ ทหารต้องออกมาถูกใช้เป็นเครื่องมือ เพื่อปั่นเกลียดชัง แทนที่จะได้รับการดูแล ปัญหามันอยู่ที่ใคร คิดเอาเองครับ วิเคราะห์ตรงๆ นี่คือสงครามข้อมูล คลิปนี้ไม่ใช่เรื่องทหาร ไม่ใช่เรื่องขโมยของ แต่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสารเต็มรูปแบบ เป้าหมายมี สาม อย่างชัดๆ หนึ่ง เบี่ยงเบนความสนใจประชาชนจากปัญหาปากท้องของตัวเอง สอง สร้างศัตรูภายนอกเพื่อรวมคนในประเทศให้ลืมปัญหาภายใน สาม บ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของทหารไทยในสายตาคนนอก ถามว่าได้ผลไหม ถ้าคนดูไม่คิด มันก็ได้ผลครับ แต่ถ้าคนดูใช้สมอง คลิปนี้พังตั้งแต่ต้น ซัดตรงๆถึงคนทำคลิป แรงแต่ไม่หยาบ ผมอยากพูดตรงนี้เลยนะ ถึงคนทำคลิปนี้ ถ้าคุณแน่จริง เอาหลักฐานออกมา ไม่ใช่เอาเสียงโวยวายมาแทนความจริง ถ้าคุณรักทหารของคุณจริง ไปเรียกร้องสวัสดิการให้เขา ไม่ใช่เอาศักดิ์ศรีของเขามาแลกยอดวิว การใส่ร้ายประเทศอื่น ไม่ทำให้ประเทศคุณดูดีขึ้นเลย มีแต่ทำให้โลกเห็นชัดขึ้นว่า คุณกำลังกลบอะไรอยู่ สรุปใหญ่ ปิดเกม สรุปสั้นๆ ชัดๆ หนึ่ง ไม่มีหลักฐานว่าทหารไทยขโมยของ ภาพถูกตัดต่อ บิดบริบท ปัญหาจริงคือ ความล้มเหลวในการดูแลทหารของตัวเอง คลิปนี้คือการปั่นเพื่อกลบปัญหาภายในประเทศ และสุดท้ายผมขอฝากถึงพี่น้องคนไทยทุกคน ยุคนี้อย่าเชื่อคลิปเพราะอารมณ์ ให้เชื่อเหตุผลบวกหลักฐาน เพราะคนที่โกหกเก่งที่สุด มักพูดเสียงดังที่สุด ใครเห็นด้วย แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ความจริงมันดัง ดังกว่าคำโกหก